สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ Mcford Channel นะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ เดี๋ยวแม็กจะพามาชมนะ DBL นะครับ XLT นะครับ 4 ประตูรุ่นยอดนิยมนะครับ ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 94,000 บาทที่เกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ 944,000 บาทที่เกียร์ออโต้นะครับ มีสีด้วยกันนะครับ ทั้งหมดนะ 5 สี จะมีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์นะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน นี่มันมีสีเทาดำด้วย 5 สีถูกแล้วนะครับ แม็กจำได้อยู่ว่ามี 5 สี 5 สีนะครับ โอเค ก็นะครับจะชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคไม่รอช้านะครับ มาดูว่าคันนี้แต่งอะไรกันเข้าไปบ้าง อย่างที่แม่บอกทุกคลิปว่าจะพยายามนำรถแต่งและไม่แต่งมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการนำไปตกแต่งหรือเพื่อนๆอยากจะไปแต่งเอง หรือว่าจะให้แม็กแต่งให้ก็นะครับ ติดต่อกันเข้ามานะ ใต้คลิปลิงก์นี่เองนะครับ ก็มาชมกันเลยแล้วกันนะครับ นี่คือ DBL XLT นะครับ ได้มีการแต่งนะครับกระจังหน้าฟอนต์ FORD นะครับ หรือว่า Raptor ที่เพื่อนๆนะครับ เรียกกันติดปากนะครับ มาพร้อมกับไฟ LED 3 ดวงนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นสีดำนะ เพื่อนๆชอบเป็นสีสามารถเลือกสีได้ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับ พร้อมกับดีไซน์รังผึ้งนะครับรังใหญ่รังโต ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับต้องบอกว่าหล่อบึกบึนแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับ มาดูที่ไฟ ไฟเป็นไฟ multi แบบ reflector แบบ LED นะครับ มาพร้อมไฟ daytime นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำในโคมเดียวกัน หรือเรียกกันว่า C-clamp แต่ที่มันแตกแปลกตาขึ้นไปเนี่ย เพราะลูกค้าครับใส่ครอบไฟหน้า ด้านหน้าใส่ครอบไฟหน้า ด้านท้ายใส่ครอบไฟท้ายนะครับ แล้วเดี๋ยวแม็กพามาดูด้านล่าง ด้านล่างนะครับตรงกันชนหน้า มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ ที่รุ่น XLT นะ เป็นไฟแบบไฮโดรเจนนะครับ เป็นไฟหลอดนะ มาพร้อมกับครอบแล้วหรือกรอบนะ สีโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลย พร้อมกับกันชนหน้าแบบสีขาวนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ พร้อมด้านตรงกลางเนี่ยเป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะแบบระบายความร้อนนะกับตัวรถนะครับ พร้อมห่วงลากจูงฝั่ง ผู้โดยสาร จะมี ห่วงลากจูงมาให้หนึ่งห่วงฝั่งผู้โดยสารนะครับ แล้วเรามาดูกันที่ด้านบน ด้านบนฝากระโปรงแบบ Aerodynamic นะครับ นี่คือ ดีไซน์นะครับของปี 2023 นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ระบายเขาเรียกว่าวิ่งลู่ลมได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะ ด้วยตัวรถที่มีขนาดเพิ่มขึ้นอีก 50 มิลลิเมตรนะครับทำให้ตัวรถดูใหญ่ขึ้น ขับสนุกขึ้น แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับ แก้มแล้วก็ซุ้มล้อ มาที่ซุ้มล้อ ซุ้มล้อนะครับขนาด 3 นิ้วจากโรงงานสีดำหล่อๆแบบนี้เลย อันนี้สามารถไปติดตั้งซุ้มล้อเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวพามาดูแม็กและยางแม็กนะครับเป็นของ Oasis นะครับ เขาเรียกกันแบบลายเขากวางอะไรอย่างเงี้ยนะ แม็กขอบ 18 นะมาพร้อมกับยาง Monster AT3 นะครับใช้ลุยนะครับทนมากๆเลยนะครับทุกพื้นสภาพผิวนะ ซีรีส์ของเขานะครับ 265 60 R18 แม็กขอบ 18 นะครับหน้าดิสหลังดำนะครับตัวนี้นะพร้อมคลิประบายความร้อนนะอย่างที่แม็กบอกไปดิสเนี่ยเขาจะเป็นมีพร้อมคลิประบายความร้อนนะครับมาพร้อมกับโช้คอัพ twin tube และปีกนกแบบอิสระนะครับ แก้มข้าง สัญลักษณ์โลโก้เทอร์โบนะครับสีโครเมียมตัดสีดำหล่อๆแบบนี้เลยเป็นเอกลักษณ์ของตัว XLT นะครับที่จะเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้นะต้องบอกว่าแตกต่างจากตัวอื่นนะไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตหรือว่า Wildtrak ก็จะแตกต่าง X พัทก็แตกต่างไปอีกนะครับจุดสังเกตมีหลายจุดอยู่นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ครอบกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดกับไฟ LED สีส้มหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ฟิล์มนะครับเราติดมาให้แล้วนะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ได้40 60 80นะครับมาพร้อมกับกันศาสตร์นะครับตรงรุ่นของ Ranger เลยเห็นไหม The New Use for Ranger นะครับตัวนี้นะติดมาให้แล้วนะครับเบ้ามือของ Ranger ตรงรุ่นเหมือนกันนะครับจะมีโลโก้เพื่อนๆสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีดำนะอันนี้ก็ลูกค้าเลือกสีแดงมานะครับ บันไดข้าง อันนี้สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันแต่ว่านี่มาจากโรงงานเลยดีไซน์นะครับของ Next Gen 2023 นะครับขึ้นนะครับสะดวกมากขึ้นนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายคือเวลาฝนตกหรือว่ามี ดินดีดที่เราเหยียบขึ้นมาอันนี้มันก็จะไม่ค่อยติดเท้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะมีร่องอยู่ร่องนะครับทำความสะอาด มาที่ท้ายกระบะกันบ้างนะครับ roll bar นะครับ roll bar เหล็กของ GT Outlander นะครับสีดำตัดสีแดงใช้งานได้จริงแข็งแกร่งทนทานมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆนะครับมาพร้อมกับช่องใส่นะอันนี้เราไม่ได้ทำการเจาะนะครับ roll bar แบบแขนยาวนะอันนี้ก็เพื่อนๆสามารถแกะออกมาได้แล้วก็ไขน็อตลงไปนะครับเราไม่ได้ทำการเจาะแต่อย่างใดใช้งานง่ายมากๆเลยฝาถังน้ำมันนะครับมาพร้อมกุญแจนะ ก็ปลดล็อกรถนะครับก็สามารถกดได้เลยนะครับก็ใช้งานง่ายนะอันนี้ก็จะสะดวกน้องๆเด็กปั๊มนะ อ่ะ ช่วงล่างนะครับโช้คอัพหลังนะครับ แหนบแบบเส้นบางพร้อมกับโช้คไขว้นะครับแยกออกจากเชสซีหรือตัวถังทำให้รถ smooth มากๆในการเข้าโค้งและการขับขี่นะครับมาพร้อมบันไดข้างนะครับที่รับน้ำหนักได้100 กิโลนะครับ มาที่ท้ายกระบะกันบ้าง ไฟนะครับยังเป็นไฟหลอดแบบไฮโดรเจนมาพร้อมครอบนะหน้าครอบหลังครอบนะครับก็หล่อมากๆเลยนะครับ ท้ายกระบะนะครับฝาท้ายนะครับ ยังไม่ใช่แบบผ่อนแรงนะจะมีไฟเบรกดวงที่3ตรงมือเปิดนะครับแล้วก็โลโก้ฟอร์ดจะมีกล้องมองหลังให้พร้อมกับตัวกะระยะนะครับ ทำงานนะครับผ่านหน้าจอนะครับ 10.1 นิ้วนะตัวนี้นะมีตัวกะระยะให้นะครับตัวนี้เราติดตั้งอะคริลิก Ranger มาให้นะครับเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมมันไม่ใช่ตัวปั๊ม มันจะเป็นตัวนูนออกมานี่คือติดอะคริลิก กันชนท้ายนะครับสี two-tone สีขาวสีตัวรถตัดสีดำนะครับหล่อๆแบบนี้เลยพร้อมกับยางอะไหล่ใต้ท้องรถเรามียางอะไหล่ให้นะเดี๋ยวแม็กจะเปิดท้ายกระบะให้ดูนิดนึงนะครับว่ามันบรรทุกของนะครับได้เกิน1ตันจริงๆนะแต่ว่าฝาท้ายจะยังไม่ใช่แบบผ่อนแรงนะตัวนี้เราติดตั้ง liner ให้ลูกค้าแล้วนะครับพร้อมใช้งานเรียกแบบนี้พร้อมใช้งานเพื่อนๆสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับอย่างที่บอกว่าดีจริง แข็งแกร่งจริงทนทานจริง Next Gen Ranger เอาอยู่อยู่แล้วครับพร้อมไม้บรรทัดแล้วก็ ช่องตัว C นะครับสามารถล็อกนะครับ ไม่ว่าจะทำงานช่างนะครับหรือว่างานเหล็กอันนี้ทำได้เลยนะครับสามารถติดตั้งนะครับ โช้คอัพนะครับเพื่อช่วยในการเปิด ฝาท้ายได้นะครับห้องโดยสารนะครับกว้างขวางนะ170นี่ไม่ติดแน่นอนแต่นะครับแต่เบาะนะครับเบาะยังเป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะตัดสีเทาหล่อๆแบบนี้เลยแอร์หลังมีให้พร้อมกับช่องชาร์จไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านิดนึง ไล่มาตั้งแต่คอนโซลหน้าเลยแล้วกันคอนโซลให้ดูก่อนคอนโซลดีไซน์แบบใหม่สีดำหล่อๆแบบนี้เลยพร้อมจอกลางนะครับ 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync 4A สามารถนะครับสั่งการผ่านโทรศัพท์มือถือได้แล้วก็ ใช้งานง่ายๆมากๆนะครับแอร์แยกซ้ายขวานะครับตัวนี้นะแล้วก็มี Wireless Charger Type C และ USB ให้นะหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์แบบสั้น6 speed นะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะมีช่องวางแก้วน้ำแล้วก็มือเบรกแบบ manual นะใช้ดึงอยู่นะครับมาที่พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบปรับระดับได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็น cruise control นะครับแล้วก็สามารถรับสายโทรศัพท์ได้นะฝั่งขวาจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ รองรับกับหน้าจอ 8 นิ้วเมนูภาษาไทยนะครับด้านหลังพวงมาลัยนะครับปุ่ม push start นะครับตัวนี้ XLT เรามีให้นะครับไม่ใช่ตัวไขแบบ ตัว XL Plus นะตัวนี้มีปุ่ม push start นะครับแล้วก็ แผง ปรับไฟหน้าจอนะครับแบบดิจิตอล นะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างประตูนิดนึงนะครับจะเป็นแบบไฟฟ้านะตัวนี้นะแล้วก็มือเปิดที่ดีไซน์แบบใหม่นะครับ ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับกับราคา 904,000 บาทนะครับแล้วก็มีสีให้เลือกน่าจะถูกใจเพื่อนๆอยู่นะครับใครที่กำลังมองหาไม่ว่าจะเป็นรุ่น XL Plus XLT นะครับ Sport หรือ Wildtrak ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์7ที่นั่ง Everest นะครับทักกันเข้ามาได้โปรดีแคมเปญดีๆมีให้เพื่อนๆทุกวันนะครับ ก็ยังไงฝากกดนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mcford channel ด้วยนะครับ วันนี้แม็กฝาก DBL นะครับ XLT คันนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาชมรุ่นไหนนะครับ คันไหนแต่งแบบไหน เดี๋ยวเราติดตามคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ